สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาดู Honda City รุ่นใหม่ปี 2025 ที่มาพร้อมดีไซน์สวยงามทันสมัย เหมาะกับการขับขี่ในเมืองอย่างแท้จริง รูปลักษณ์ภายนอกของ Honda City ปีนี้โดดเด่นด้วยเส้นสายที่คมชัดและกระจังหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดที่สว่างชัดเจนช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความทันสมัยในการขับขี่ พร้อมรูปทรงที่ออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น เพื่อช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้น ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายวัสดุคุณภาพสูงมาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อความสะดวกในการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ และระบบเครื่องเสียงคุณภาพดีทำให้ทุกการเดินทางสนุกและสะดวกสบาย ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda City ปี 2025 ให้สมรรถนะที่ดีและประหยัดน้ำมัน เหมาะกับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล เครื่องยนต์แรงพอเหมาะพร้อมการตอบสนองที่นุ่มนวลช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น เรื่องความปลอดภัย Honda ไม่ลืมที่จะใส่ระบบถุงลมนิรภัยหอลายจุด ระบบเบรก ABS พร้อม EBD รวมถึงเทคโนโลยีช่วยขับขี่แบบใหม่ๆ เพื่อให้คุณและครอบครัวปลอดภัยตลอดการเดินทาง สรุปแล้ว Honda City 2025 เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ที่ทันสมัย ประหยัดและน่าเชื่อถือในประเทศไทยไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนอกเมืองก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมครับ